สวัสดีครับผมเป็นจากเฮโลรพายนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตัดคัดที่12ของบ้านเฮโล่แล้วนะครับโดยคัดนี้นะครับตัวแม่เป็น Normal Head Abino นะครับส่วนตัวพ่อเป็น Blackpast e l c a n แ n นดนะครับคัดนี้ออกมาทั้งหมด6ใบครับสลักไปสีหรือ2ใบเองเนื่องจากแม่จะเป็นท้องแรงนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็ขอให้เป็นพวกอบ <s> ิโนแคนิโนอกันนะ อ๋ออ๋อดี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 โอเคสบายละชิวละชิวชิลละปึ๊บนะครับดูได้เลยครับอุ้ยสวยด้วยเห็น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 เห็กล้องเห็นไหมครับคิดว่าคิดว่าเป็นแบคทีเรียอะไรนู้ยตัวท็อปว่าไม่ธรรมดาแต่ว่าเป็นแคนาลูหรือเปล่าไม่ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่า เวลาเราเอาอบ,บินโนเข้ากับแคนโิโนเนี่ยมันจะใช้เวลามันสามคาบถึงค่อยเห็นสีเดี๋ต้องรอน้องออกมาก่อนแต่ว่านี่ถึงโอเคแล้วพวเได้ตัวท็อปเลยสผยดย้วยให้ดูอีกทีนึงตัดแค่นี้พอนะเพราะว่า,าเขายังไม่ได้พร้อมมากเดี๋ยวรอสักประมาณสามสีวันแต่ออกมาเดี๋ยวปเป็นดูให้ทีเด้วยัวตัดเป็นเอาเล็กเอาใช้มองไม่เห็นับ ตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดล็งกันเลือกกันเอ๊ะเปิได้ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นนอร์มอนเฮดอาร์บิโนแซลต์แคนดี้หรือเฮดแคนิโนหรือว่าเป็นแบล็กพาร์เซลเพราะว่าลายเหมือนแบล็กพาร์เซลเหมือนกันแต่ว่าอาจจะซูมไม่ค่อยเห็นมันดำเนาะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมาเด่นให้ดูอีกทีนะอ่ากค็คิดว่าน่าจะเป็นแบล็กพาร์สนะจากลายนะคิดว่าเป็นแบล็กพาร์สนะ โอเคก็โอเคนะครับค่อนข้างโอเคเพราะว่าการที่เราใช้เฮดชนกับตัวเต็มนะครับมันจะได้ครึ่งให้โอกาส50%ทิ่จะได้ที่เป็นอบิโนเนาะแล้วอีกครึ่งหนึ่งอาจจะมีโอกาสแบบนี้ก็ท่ากับแบบนี้ก็คือตามมาตรฐานเลยใบนึงเป็นอบิโนใบนึ้งเป็นเฮดนั่นถ้าโอเคเลยถ้าตีใบนี้เป็นแบ็คคาร์เซลแบตัวนี้เป็นแบ็คคาร์เซลอบิโนโก็ถือว่าโอเคมากพอใจสวยมากก็เดี๋ยวถ้าออกมาอันเดกันอีกหนึ่งครับก็คัดนี้ก็มีเท่านี้เล็กน้อยครับผมไว้เจอกันหน้าราย